เสร็จแล้วค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ น้ำตกคอหมูย่างค่ะ สวัสดีค่ะ บ้าน Yana Tason นะคะ วันนี้นาจะมาทำคอหมูย่างนะคะ นี่ อันนี้คือย่างแล้วก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ คอหมู อ่า มาดูส่วนผสมอย่างอื่นกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วที่คั่วและตำเสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นพริกป่นนะคะ แล้วก็ผักชีต้นหอมนะคะ อันนี้ผักชีต้นหอม แล้วก็หอมแดง อ่า อันนี้จะเป็นพริกแดงจินดานะคะ อันนี้สะระแหน่นะคะ แล้วก็จะมีผักเคียงก็มีแตง แล้วก็ผักสลัดนะคะ จัดจานไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีมะนาว อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ จ้า ทีนี้มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ลงมือคุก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 คนคนเลยนะคะ อ่า ทีนี้เรามาเริ่มยำเลยนะคะ อ่า นาเอาหมูเทลงไปเลยนะคะ ก็จะเป็น อ่ะ เอาหอม เอาหอมลงไปก่อน ไม่ใส่หมดนะคะ ดูก่อน แล้วก็พริกนะคะ อ่า จัดมือเลย ใช้มือเลยจัดเลยนะ แล้วก็ อันนี้หอมผักชีใส่ไปนิดเดียวก่อนนะ นี่เอาไว้โรยหน้านะคะ อ่า ทีนี้เราก็ใส่เป็นพริกป่นนะคะ นางก็จะไม่ใส่เยอะเหมือนกัน อ่า อันนี้ก็ข้าวคั่วนี่ใส่เยอะได้นะ เพราะไม่เผ็ดนะคะ อ่า ทีนี้ก็บีบมะนาว มะนาวนี่ไม่ได้บีบไว้นะคะ บีบสดๆเลย อันนี้นะคะเนี่ย น่าจะใช้เป็นมะนาวเหลืองนะคะ มะนาวลูกนี้ไม่ค่อยมีน้ำเลยอะ ใช้เป็นมะนาวเหลือง เขาจะออกหวานๆเปรี้ยวๆนะชอบ ถามว่าหอมไหมก็หอมเป็นมะนาวเหลืองนะคะ หอม ใส่อีกหน่อย ชอบกินเปรี้ยวๆหวานๆนะ ลืมน้ำตาล เอาน้ำตาลก่อน ต้องใส่น้ำตาลด้วยนะ ใครที่ไม่ชอบกินน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่นาใส่ ใส่นิดเดียวพอ เอ่อที่ฮ่องกงเขาจะเรียกว่าติวเหมติวเหมก็คือให้รสชาติเขาพุ่งขึ้นมานิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นผงนัวนะ ผงนัวเนี่ยใช่หรือเปล่าเออใช่ ใครชอบอร่อยก็ใส่เยอะนะคะ ใครไม่ชอบอร่อยก็ใส่นิดเดียวนะ อ่าทีนี้ก็ ใส่เป็นน้ำนัวปลาร้านะคะ อ่ามาใส่ไปช้อนหนึ่งก่อน นะคะ ไม่พอแล้วค่อยเติมเอาเนาะ ถ้าเยอะทีเดียวแล้วจะแก้ยากเนาะ อ่าทีนี้ก็น้ำปลานะคะเอาสักช้อนหนึ่ง อ่าน้ำปลาน้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ปลาร้าก็เหมือนกันยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ คน ดูสีสันน่าทาน หอมข้าวคั่ว หอมมะนาว น้ำลายไหลนะคนๆน่ะ ได้กลิ่นมะนาว นะคะ ถ้าเราชิมรสได้แล้วเราก็ ค่อยใส่ต้นหอมใบสะระแหน่นะคะ แล้วค่อยจัดจาน เช็ดมือก่อน ชิมก่อนนะ อืมอร่อย อืม ใช้ได้แล้วอ่ะ โดยที่ไม่ต้องปรุงอะไรอีกเลยอ่ะ อืม อืมรสจัดเผ็ด หอมแดงนาใส่หมดเลยนะคะ อืมเผ็ด อืม ข้าวคั่วหอมมาใส่หมดเลยพริกไม่เอาแล้ว พริกเผ็ดมากเลย เต็มหม้อไอ้เนี่ย <sighs> นะคะแต่สักพักเขาก็ยุบ เขาก็ถูกน้ำมะนาวถูกน้ำปลาถูกน้ำปลาร้าเขาก็ยุบหมดแล้วค่ะ ค่ะ บางคนเขาก็จะเอาไว้กับเป็นกับแกล้มนะคะใบสะระแหน่ นายอยากให้เขายุบยุบอ่ะ บอกตรงก็คือกินกับไม่เป็น <laughs> ต้องคนใส่ด้วยกันนะคะ อ่าอ่าเสร็จแล้วนะคะผักเยอะไปเปล่า อะไรเนาะเดี๋ยวก็ยุบละอืม อ่า นะคะจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ บ้านยานาตาสอนด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดอ่ะฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ชมคลิปต่อๆไปด้วยค่ะและเป็นกำลังใจให้กับ อาเจ้าบ้านทำคลิปดีๆออกมาให้ชมแบบนี้อีกนะคะ จ้ามาจัดจานกันเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ อ่ะทีนี้เตรียมจัดจานกันเลยนะคะ นี่ก็เรียงซะสวยเลยนะ อ่ะ จัดจานกันเลย เทให้หมดเลย ได้จานหนึ่งพอดี ค่ะ อ่าได้แล้วนะคะ น่าทานไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องยายนาตาสอนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ทีนี้นาจะมา ลอกมันออกก่อนนะคะ คือมันเยอะเกินไปก็ไม่อร่อยเนาะ ลอกออกไปก่อนนะคะ เนี่ยมันเยอะเลย ให้ติดนิดๆนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ติดเลย อันไหนที่หนาๆเราก็ลอกออกไปนะคะ เพราะว่าคอหมูเขาก็ มันเยอะพออยู่แล้วเนาะ ดังนั้นที่เป็นส่วนเกินจริงๆแล้วก็ออกไป นะคะ บ๊ายบาย นะคะ อันนี้ลอกก่อน นะอ่ะ อ่ะทีนี้นะจะเอาเกลือโรยนะคะ เอามือโรยๆเลย คือจะคล้ายๆกับหมักเขาน่ะ แต่ไม่ใช่ว่าให้เยอะนะคะ เพราะว่าเราจะต้องไปปรุงเครื่องอีก นะคะ แค่นิดเดียวนะคะ แค่พอให้เขามีรสชาตินิดๆนะคะ เป็นเกลือป่นนะคะอืมนะ โอเค ทีนี้เราก็จะได้นำไปย่างนะคะ น่าจะใช้หม้ออบ อ่าเขาเรียกอะไรลมร้อนนะคะ เราจะไม่มีเตาย่าง ใช้เป็นหม้ออบลมร้อนแทนนะคะ จ้า เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อ่ะ ทีนี้ นาเอาอันนี้นะคะ ย่างเนาะ ใส่เตานะคะ เตาอยู่ข้างบน เตาไหมคะ เตาอยู่ข้างบน เดี๋ยวกล้องนา หล่นอีกนะ ทีนี้นาเปิดไฟแล้ว อ่ะ นาจะใช้ประมาณ สองร้อยแล้วกัน เนี่ยสองร้อยซีนะคะ สองร้อยซีแล้วก็กดเลย นะคะ เอาสิบห้านาทีก่อนนะคะย่าง ดูสิบห้านาทีเนี่ยเราจะ ได้หมูกรอบขนาดไหนหรือว่า สุกขนาดไหนนะคะ ได้เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อ่ะตอนนี้ห้านาทีนะคะ น่าจะเช็คดูก่อน ยังไม่ได้ยังขาวอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวนาพริกก่อนนะคะ อ่ะกบต่อไปเรื่อยๆนะคะยังไม่ได้ค่ะ อันนี้สิบห้านาที ไม่กรอบแต่ก็ใช้ได้กลัวเขาสุกเกินไปแล้วไม่อร่อยนะคะ อันนี้เขียงนี่เราผ่านการพัชเจอไรซ์แล้วนะคะ ล้างแล้วน้ำร้อนลวกนะคะ อ่าหั่นได้เลย สามารถที่จะกินได้เลยนะคะ พอแล้ว เราไม่เอาสุกมากเนาะ อย่างร้อนๆออกจากเตา อ่าแบบนี้แหละ ถ้าสุกเกินไปแล้วไม่อร่อยแน่ๆเลย ย่างเตาแบบนี้ก็คงจะไม่เหมือนย่าง เตาถ่านเราเนาะ แต่ก็ มันเป็น เตาอบลมร้อน นะคะ หั่นเท่านี้นะคะเห็นไหม ร้อนมากเลยเพิ่งจะออกจากเตา อ่ะนาหั่นให้ดูแค่ชิ้นเดียวนะคะ นี่นะ โอ้ยร้อนร้อนร้อน นะนะคะ แล้วจะหั่นชิ้นนี้ให้หมดนะคะ ก็เท่านี้เห็นไหมเอ่ย อ้าวทีนี้เรามาดูส่วนผสมอย่างอื่นกันเลยนะคะ ก็จะมีเป็นหอมแดงเนาะ อันนี้หอมหัวแดง หอมแดงเราแล้วก็น่าจะใส่เป็นพริกแดงจินดาด้วยนะคะแล้วก็ ผักชีต้นหอมนะคะอืมอันนี้ก็จะหั่นก่อนนะจ้าเดี๋ยวมาดูกันค่ะ อืม น่าหั่นหอมผักชีก่อนนะคะ ผักชีนี่หอมเหมือนบ้านเราเลย บางเจ้าไม่หอมนะผักชีน่ะ ใหญ่สวยแต่ว่าไม่มีความหอมเลย แต่ผักชีผักชีเจ้านี้อร่อยหอม ยังไม่ได้กินก็หอมแล้ว นะคะ ทีนี้ก็หอมแดงนะคะ หั่นหอมแดงกันโอ้เต็มมือเลย น่าจะหั่นขวางแล้วกัน เห็นไหม หั่นให้ดูอีกหัวหนึ่งนะ โอเค นะคะนี่ก็พริก น่าจะหั่นใส่ให้หมดแต่ว่าหั่นให้ดูนิดหน่อย นะคะ นี่ไม่เอา อันนี้ถือว่าเป็นลูกโดดแล้วกัน ที่จริงเรามีพริกป่นอยู่นะคะพริกป่นข้าวคั่ว แต่ว่านาจะใส่ตัวนี้ลงไปด้วย นะคะ ก็หั่นแตงกันก่อนนะคะ สึกแตงลูกนี้จะแก่ นี่ผักเคียงนะคะ หั่นผักเคียง นาจัดใส่จานเลยเนาะ นี่ เรียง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 นะ โอเค นู่นจานอยู่นู่น <laughs>